เรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับเสือสมิง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ที่มีชื่อว่าคุณประทีป ซึ่งมีหน้าที่ดูแลผืนป่าสงวน ขณะที่กำลังขับรถลาดตระเวนไปทั่วป่า เพื่อสอดส่องดูแลบริเวณผืนป่า ในความรับผิดชอบของตน เพื่อไม่ให้ชาวบ้านนั้นลักลอบเข้ามาตัดไม้ทำลายป่าหรือล่าสัตว์ ที่ตอนนั้นได้กลายเป็นป่าสงวนไปแล้ว โดยมีเพื่อนเจ้าหน้าที่ที่มีชื่อว่าสมชายนั้น ไปด้วยกันสองคน ขณะที่ขับรถลาดตระเวนกันอยู่นั้น ก็เกิดมีเสียงปืนดังลั่นสนั่นป่าขึ้นมาหนึ่งนัด ทั้งคู่จึงพากันรีบขับรถเข้าไปตามเสียงปืนที่ดังลั่นออกมาทันที สมชายก็ทำหน้าที่ วิทยุกลับไปบอกที่ศูนย์ ทั้งสองขับรถวนไปวนมาเพื่อหาต้นเสียงของเสียงปืนที่ดังเมื่อครู่ ขับวนไปวนมาอยู่แบบนั้น จนถึงช่วงเวลาเย็นๆ สายตาก็มองไปเห็นผู้คนที่พากันวิ่งอยู่ในป่า ในเส้นทางที่รถไม่สามารถที่จะวิ่งเข้าไปได้ ประทีปจึงจอดรถไว้เพื่อเตรียมที่จะวิ่งเข้าไปหาคนพวกนั้น แต่สมชายห้ามไว้ซะก่อน เพราะเห็นแล้วว่าคนพวกนั้นนั้นมีปืนอยู่ในมือ ฟ้าก็เริ่มจะมืดลงแล้วอาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นได้ ทั้งสองรอจนเพื่อนเจ้าหน้าที่คนอื่นๆนั้นมาสมทบ แล้วก็พากันไปสำรวจร่องรอยบริเวณที่พบคนพวกนั้นอยู่ ก็พบว่ามีร่องรอยของซากสัตว์ เชื่อว่าคงไม่ใช่ฝีมือของชาวบ้านที่อยู่บริเวณรอบป่าแห่งนี้ เพราะปลอกกระสุนที่ใช้ในการล่าสัตว์นั้นมันเป็นปลอกกระสุนของอาวุธสงคราม ทั้งหมดจึงพากันแยกย้ายออกหาข่าวเพื่อสืบดูว่ามีคนกลุ่มไหนบ้างที่ใช้อาวุธสงครามและอาศัยอยู่บริเวณป่าแห่งนี้ เพราะคิดว่าคนกลุ่มนั้นน่าจะยังอยู่ในป่าโดยที่ยังไม่ได้ออกจากป่าไปไหน ขณะที่ท้องฟ้านั้นก็เริ่มจะมืดค่ำแต่ประทีปกับกลุ่มเจ้าหน้าที่ก็ยังเร่งตามหาคนกลุ่มนั้นกันอยู่ ก่อนที่จะตัดสินใจหาที่พักเหมาะๆเพื่อเตรียมค้างแรมในป่า จู่ๆก็ได้ยินเสียงปืนดังลั่นขึ้นอีก แต่ครั้งนี้มันมีเสียงปืนดังขึ้นมาหลายนัด ราวกับว่ามีการประทะกันอยู่ จึงได้พากันเร่งฝีเท้าตามไปดูเสียงปืนที่ดังออกมา ไม่นานนักทั้งหมดก็พบที่มาของเสียงปืนที่ดังเมื่อครู่ มีกลุ่มชายประมาณห้าคน วิ่งหนีแตกตื่นอะไรมาท่าทางตกใจร้อนรนเป็นอย่างมาก เมื่อประทีปกับเพื่อนเจ้าหน้าที่เห็นชายพวกนั้นนั้นมีอาวุธปืนอยู่ในมือ จึงได้ยิงปืนขู่ออกไปก่อน และสั่งให้กลุ่มชายฉกรรจ์นั่นวางอาวุธลงซึ่งชายฉกรรจ์ทั้งห้าคน ก็ยอมวางอาวุธแต่โดยดี ขณะที่กำลังแสดงอาการหวาดกลัวตกใจ เจ้าหน้าที่จึงได้พากันควบคุมตัวไว้ สังเกตดูท่าทางของชายฉกรรจ์กลุ่มนั้น มีท่าทางอิดโรยเหมือนไม่ได้พักผ่อน โดยสังเกตว่าหนึ่งในกลุ่มของชายฉกรรจ์นั่นแต่งตัวที่มีสีดำทั้งชุด ซึ่งสังเกตแล้วน่าจะเป็นคนที่เป็นหัวหน้าประทีปจึงได้ถามไถ่ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรกันขึ้นถึงได้แสดงอาการหวาดกลัวกันเช่นนี้ ชายชุดดำนั่นจึงตอบว่าเป็นเสือ ที่พวกตนนั้นไปพบมาแต่ว่ามันแตกต่างจากเสือทั่วไป ซึ่งร่างของเสือนั่นมันใหญ่โตผิดปกติจากเสือทั่วไปที่เคยพบเจอกันมาก่อน ใช้ปืนยิงเท่าไหร่ก็ไม่ระคายผิวไม่ได้ทำให้มันสะดุ้งสะเทือนเลยแม้แต่น้อย ประทีปจึงถามว่าแล้วตอนนี้เสือนั่นมันอยู่ที่ไหน ชายชุดดำนั่นก็บอกว่าตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันเพราะกลุ่มของตนนั้นเมื่อยิงประทะกับเสือนั่นและเห็นท่าว่าไม่ดีจึงได้หนีเอาตัวรอดมาก่อน และยังมีเพื่อนในกลุ่มถูกเสือนั่นจับกินไปแล้วสองคน ก่อนที่จะพากันย้อนกลับไปดูอีกว่าเพื่อนนั้นรอดชีวิตหรือไม่ก็ไม่พบว่าเสือนั่นอยู่ที่นั่นแล้วหายไปอย่างลึกลับ เมื่อประทีปได้ยินเรื่องราวที่ชายชุดดำนั้นเล่ากับกลุ่มเพื่อนๆเจ้าหน้าที่ไม่มีทางเชื่อเพราะว่าป่าแห่งนี้นั้นตนนั้นอยู่มาหลายปีแล้ว เคยได้ยินว่ามีการพบเจอเสือมาก่อนแต่อย่างใดจึงตัดสินใจทำที่พักค้างแรมในป่าแห่งนี้ สายฝนนั้นเริ่มจะโปรยลงมาแล้ว ไม่มีทางที่จะเดินทางออกจากป่าได้ทันแน่ ประทีปจึงได้ไปถามไถ่ชายชุดดำเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมว่า เข้ามาในป่าแห่งนี้ได้อย่างไรและทำไมถึงได้มีอาวุธสงครามมากันครบไม้ครบมือแบบนี้ได้ เลยได้รับคำตอบว่ากลุ่มของชายชุดดำนั้นลักลอบเข้ามาล่าสัตว์ป่า แต่ขณะที่เดินออกตามล่าสัตว์ป่านั้นกลับเดินหลงทางหาทางกลับบ้านไม่ถูกและสัตว์ป่า ก็ยังไม่ได้แม้แต่ตัวเดียวจนกระทั่งมาพบกับเสือโคร่งตัวใหญ่ตัวนั้น และกลุ่มที่พากันเข้ามานั้นแต่แรกแล้วมีเจ็ดคนแต่ว่าถูกเสือนั้นลากไปกินสองคน เรื่องที่เล่านั้นสร้างความแปลกใจให้กับประทีปมากว่าไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เพราะชายฉกรรจ์เจ็ดคนนั้นมีอาวุธปืนครบมือแถมว่าเป็นอาวุธหนักซะด้วย แต่กลับไม่สามารถที่จะทำอะไรเสือตัวเดียวนั่นได้ แถมยังถูกเสือลากไปกินอีกสองคน และอีกอย่างสัญชาตญาณของเสือนั้นว่าจะมีอันตรายเกิดขึ้นกับตนมันจะวิ่งหนีไปก่อน คืนนั้นทั้งหมดก็พากันแยกย้ายพักผ่อน ช่วงกลางดึกๆก็ได้ยินเสียงฝีเท้านั้นเดินมุ่งหน้ามาทางแคมป์ที่พักของคนทั้งหมด ประทีปจึงสั่งให้เพื่อนๆปิดแสงไฟที่อยู่ในแคมป์ทั้งหมด จะดูว่าเสียงฝีเท้านั่นเป็นเสียงฝีเท้าของอะไรกันแน่ ผ่านไปชั่วครู่ ก็พบว่ามีร่างที่ปรากฏออกมา ที่ทำให้ชายชุดดำนั้นต้องทักออกมาว่า ไม่น่าจะเป็นไปได้ นั่นมันไอ้เหลืองลูกน้องที่มาด้วยกันนี่นะ แต่ว่ามันถูกเสือนั่นลากไปกินแล้ว ต่อหน้าต่อตาคนที่รอดมาได้ทั้งห้าคน ประทีปไม่ได้สนใจคำที่ชายชุดดำนั้นพูดมากนักจึงร้องสั่งให้ไอ้เหลือง วางอาวุธปืนแล้วนั่งลง แต่ฉับพลันนั้นร่างที่เห็นว่าเป็นไอ้เหลืองกลับกลายเป็นเสือโคร่งลายพาดกรตัวขนาดใหญ่ พุ่งกระโจนเข้ามาในแคมป์อย่างรวดเร็วกลุ่มเจ้าหน้าที่และกลุ่มของชายชุดดำนั่นพากันหนีตายกระเจิงออก สร้างความแปลกใจให้กับกลุ่มเจ้าหน้าที่หนักมากก็คือ เสือนี่มันตัวใหญ่มากใหญ่กว่าเสือทั่วไปที่เคยได้ยินและพบเจอมา มีหนึ่งในกลุ่มเจ้าหน้าที่ตะโกนร้องลั่นบอกว่าให้ระวังให้ดีเสือตัวนี้มันไม่ใช่เสือธรรมดาแต่ว่ามันเป็นเสือสมิง ก่อนที่เสือสมิงนั่นจะกระโจนเข้าไปขย่ำกลุ่มของชายชุดดำที่มีเครื่องพันธนาการไม่สามารถที่จะหนีได้อย่างรวดเร็วเหมือนเจ้าหน้าที่ประทีปจึงยกปืนยิงขึ้นฟ้าเพื่อขู่และเบี่ยงเบนความสนใจของเสือสมิงนั่น แต่เสือสมิงนั่น ก็ขย่ำร่างของชายที่อยู่ในกลุ่มของห้าคนนั่น จนตายคาที่ ที่จะฉีกร่างของชายคนนั้น ออกเป็นชิ้นๆเลือดแดงๆสดๆ พุ่งกระเซ็นไปทั่ว และเจ้าหน้าที่จึงพากันยิงใส่ที่ร่างของเสือลายพาดกรตัวใหญ่นั่น กระสุนปืนทั้งหมด ไม่สามารถที่จะระคายเคืองผิวเสือสมิงตัวนั้นได้เลยแม้แต่น้อยเดียว คุณประทีป จะกระชากตะกรุดที่คล้องคอไว้ ท่องบนคาถากำกับ ที่ได้มาจากพระธุดงค์ที่มอบไว้ก่อนหน้านี้ นำตะกรุดดอกนั้นพันไว้ที่ลำกระบอกปืนของตน ก่อนที่จะยิงไปที่ร่างของเสือลายพาดกรนั่น กระสุนพุ่งเข้าเจาะที่กกหูอย่างแม่นยำ ทำให้เสือลายพาดกรตัวใหญ่นั่นหน้าคว่ำลงกับพื้นทันที หลังจากที่เสือสมิงนั่นขาดใจตายไปแล้ว ร่างของเสือที่เห็น ก็กลับกลายเป็นร่างที่เน่าเปื่อย ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ สร้างความแปลกใจและตกตะลึงให้กับทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นมาก และถือว่ายังโชคดีมาก ที่คุณประทีปนั้นยังมีของดีติดตัวมาทำให้ทุกคนนั้นรอดพ้นจาก การเป็นเหยื่อของเสือสมิงตัวนี้ได้ ก็ไม่ทราบว่าเป็นความบังเอิญหรืออะไรกันแน่ที่ทำให้คุณประทีปนั้นได้พบเจอเข้ากับพระธุดงค์ก่อนที่จะพบเจอเข้ากับเรื่องของเสือสมิงตัวนี้มาก่อนและท่านก็ได้มอบตะกรุดไว้พร้อมกับคาถากำกับ ว่าเป็นประสบการณ์ที่ไม่สามารถที่จะลืมเลือนได้กับผู้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ของวันนั้น